เนี่ยหล่อน ขนาดโต๊ะหันเบ็ดยังบ่ติงเลย
ตัวต้นนี้เราติงเนาะ
อ้าวเฮ้ยเห็นสายบักติง ติดหยามันบ่ลงเลย วันนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วครับอยู่กับบ่าวหนงครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับปลากดที่ได้ครับ ใส่กำลังต้มแซ่บเลยครับแกงใช้น้ำมันสมเนี่ยโอ้อัศจรรย์ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นไงครับบ่าวเบียร์เมนูมื้อนี้ที่เฮ็ดหยังกิน
มาม่า
โด เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกันอยู่บ้านครับมื้อนี้สิเป็นจังไดครับแกงปลากดต้มปลากดเนาะครับ เอ่อมื้อนี้ก็บ่าวหนงก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ